สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษโดย อาจารย์ดาวุด ศิริเจริญ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอความรักความเมตตาความจำเริญ จากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบแด่ท่านพี่น้องผู้รับฟังที่เคารพรักทุกท่าน นะครับ วันนี้ เราได้มาพูดคุยกันนะครับในเรื่อง การฝ่าฝืน หรือการไม่เชื่อฟังบิดามารดา หลังจากที่เราคุยกันไปแล้วว่าการปฏิบัติดีบิดามารดานั้น การทำดีต่อบิดามารดานั้นเราจะได้อะไรเป็นการตอบแทน และ เราจะตอบแทนบิดามารดาของเราได้อย่างไร วันนี้เนี่ย แน่นอน เมื่อ มีการพูดคุยถึงเรื่องการทำดีต่อบิดามารดา และสิ่งที่ตรงกันข้ามก็คือ การฝ่าฝืนหรือการเนรคุณ ต่อบิดามารดา อะไรบ้าง ที่ เป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นการเนรคุณต่อบิดามารดา และผลตอบแทนของมันเนี่ย คืออะไร นะครับ วันนี้นะครับ เราจะคุยกันถึงการฝ่าฝืนหรือการไม่เชื่อฟังบิดามารดา คำว่า โอกูกุลวาลิไดนี่เนี่ย คือการไม่เชื่อฟังบิดามารดาเนี่ยคือ ฮุวะกุลลุฟิอลินเอากอลิน ยะตะอัซซาบิฮิลวาลิดานีมินวาลาดิฮิมา คือทุกๆคำพูดหรือการกระทำ ที่ พ่อแม่ได้รับจากลูก ที่เป็นเรื่องที่ไม่ดี อะไรก็ตามแต่ที่มาจากการกระทำ หรือคำพูดของเรา ก็ตาม ที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี ต่อบิดามารดาของเรานั่นแหละเรียกว่าการ ทรยศ ใช้คำว่าทรยศกันแล้วกันนะครับนะเพราะว่าพ่อแม่เราเนี่ย สมควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติดี ถ้าใครไม่ปฏิบัติดีต่อบิดามารดาเรียกว่าทรยศกันแล้วกัน ทรยศต่อบิดามารดา ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย นะครับ ได้ เตือน กับบรรดาซอฮาบะห์ ท่านนบีเนี่ยได้เน้นเหลือเกินนะครับนบีบอกว่างี้กอลารอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อะลาอุนับบิอุกุมบิอักบาริลกะบาอิร ซะลาซันนบีพูดแบบนี้ถึง3ครั้งด้วยกันพี่น้องนบีว่าอะลาอุนับบิอุกุมบิอักบาริลกะบาอิร เอาไหมล่ะ ฉันจะบอกพวกท่านถึงบาปที่ใหญ่นบีพูดแบบนี้3ครั้ง อะลาอุนับบิอุกุมบิอักบาริลกะบาอิรเอาไหม ฉันจะบอกกับพวกท่านถึงบาปใหญ่ การที่นบีเน้นย้ำแบบนี้เนี่ย เป็นการบ่งบอกว่าสิ่งที่นบีกำลังจะพูดต่อไปนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก และ ที่นบีต้องพูดถึง3ครั้งเพื่อที่จะให้บรรดาซอฮาบะห์เนี่ย จดจ่ออยู่กับสิ่งที่ท่านนบีพูดเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญเหลือเกินนบีพูด3ครั้ง ฉันจะบอกกับพวกท่านเอาไหมล่ะถึงบาปใหญ่ กอลู บรรดาซอฮาบะห์ตอบว่างี้ บาลายารอซูลุลลอฮ์ครับท่านรอซูลของอัลลอฮ์ แปลว่าบรรดาซอฮาบะห์บอกว่าครับ อยากให้ท่านนบีเนี่ยบอกถึงบาปใหญ่ ก็ล่ะนบีก็บอกว่าอันอิชรอกุบิลละห์ การตั้งภาคีต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันที่หนึ่ง บาปใหญ่ที่หนึ่งคือการตั้งภาคีต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันที่สอง วะอุกูกุลวาลิดัยนี รองลงมาจากการตั้งภาคีต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการทรยศ ต่อบิดามารดา นั่นหมายความว่า ถ้าหากว่าเราเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาตั้งภาคีต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนจะทำให้เรานั้นตกมุรตัด สิ้นสภาพจากการเป็นมุสลิม อันนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่มาก และเรื่องที่ใหญ่รองลงมาก็คือการที่เรานั้นทรยศต่อบิดามารดา นะครับ วะจาละซะวะกานะมุตตะกิอันและท่านนบีก็ได้นั่ง ตามอัธยาศัยนะครับ และนบีก็ได้พูดต่อว่าอาลาวะกอลุซซูรีและที่สามก็คือ การพูดจาโกหก งั้น สามสิ่งนี้เนี่ยพี่น้อง จะนำมาซึ่ง ความหายนะที่ยิ่งใหญ่ หนึ่งการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ เป็นบาปใหญ่ สอง การทรยศต่อบิดามารดาก็ถือว่าเป็นบาปใหญ่ สาม กอลุซูรคำพูดโกหกหรือชะฮาดะห์ที่การเป็นพยานเท็จ ก็ถือว่าเป็นบาปใหญ่เช่นเดียวกัน มาซาลายุกัดริรุฮาฮัตตากุนตุ ไลตะฮูซะกะตา ท่านนบีเนี่ยพูดแบบนี้อยู่หลายครั้ง จนกระทั่งซอฮาบะห์ท่านหนึ่งคิดว่านบีเนี่ย จะหยุดพูด นะครับนบีเน้นย้ำหลายครั้งด้วยกัน นั่นบ่งบอกให้เรารู้ว่าการทรยศต่อบิดามารดานั้น เป็นเรื่องที่ เป็นบาปใหญ่มาก ทีนี้ อะไรล่ะพี่น้อง อะไรที่จะทำให้เรารู้ว่าการทรยศบิดามารดา การปฏิบัติทำไม่ดีต่อบิดามารดาเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ลิอุกูกิลวาลิดัยนีซุวรุนกะซีเราะห์ สำหรับการที่ ทรยศบิดามารดาเนี่ยมีรูปแบบหลายอย่างเช่นเดียวกัน หนึ่ง อิบกาอุลวาลิดัยนี การที่เราเนี่ยทำให้ท่านร้องไห้ เราทำให้พ่อแม่ร้องไห้เนี่ยทำให้ท่านเสียใจเนี่ย ก็เข้าข่ายในการทรยศบิดามารดา วะตะฮซีนุฮุมา การทำให้ท่านทั้งสองเนี่ยเสียใจ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดการกระทำ แม้กระทั่ง อิชาเราะห์สัญญาณ ยังไงล่ะ สัญญาณก็คือ สีหน้าพี่น้อง ปัจจุบันนี้เราจะเห็นได้ชัดเจนเลย นะครับ สีหน้า เช่น วัลอุบูส หน้าบึ้งใส่พ่อแม่ วะตักตีบุนจับบัยน คิ้วขมวดใส่พ่อแม่ การขึ้นเสียงใส่พ่อแม่ นะครับ ต่างๆเหล่านี้เนี่ย ถือว่าเป็นการทรยศต่อบิดามารดา ตอนเราเป็นเด็กเนี่ยพี่น้อง เด็กเนี่ย ถามแล้วถามอีกถามพ่อแม่เนี่ยเราเป็นพ่อเนี่ยไอ้ลูกเรามาถามเราเนี่ย มันถามอยู่นั่นแหละ ถามแล้วถามอีกถามเราก็ตอบ เราตอบได้ คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยลูกทำอะไรเนี่ย ยอมได้ทั้งหมดแหละ แต่เวลาท่านแก่มาสิ เวลาท่านอายุมาก คนที่อายุมากๆบางที ความจำอะไรแล้วก็ลืมง่าย บางทีถามเราไปเนี่ย เราก็ตอบไปแล้วแหละ อีกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ถามอีกแหละ เวลาถามเราสองครั้งสามครั้งเอาละสิ หน้าไม่ดีขึ้นเสียงใส่พ่อแม่ ไอ้การทำแบบนี้ไม่ได้พี่น้อง เพราะว่า เป็นการที่ทำให้ท่านน่ะเสียใจ เมื่อท่านเสียใจเนี่ยท่านร้องไห้นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้การที่เราไม่ฟังคำพูดบิดามารดาก็ดี หรือการติ เตียนพ่อแม่ หรือ การที่เราเนี่ยออกไปนอนนอกบ้านนานๆ โดยที่พ่อแม่เนี่ยไม่อนุญาต อย่างนี้พี่น้อง เราเนี่ยบางที ไม่พอใจอะไรพ่อแม่เราเนี่ย ก็หนีไปนอนบ้านเพื่อน พ่อแม่เราอยู่บ้านก็เป็นห่วงนะ บางที ลูก จะโกรธก็ โกรธไม่ลง งอนพ่อแม่หน่อยหนี ชักสีหน้าไปนอนบ้านเพื่อน อันนี้เนี่ยเป็นบาปใหญ่พี่น้อง มีนั่นกะบาเอตนบีบอกการทำให้พ่อแม่เสียใจตะฮซีนุฮูมาเนี่ย เสียใจยังไม่ต้องถึงร้องไห้หรอกพี่น้อง อันดับแรกร้องไห้เนี่ยพ่อแม่ร้องไห้เนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้ว นะครับ การที่ทำให้พ่อแม่เสียใจเนี่ย ถือว่าเราได้ ทำบาปใหญ่แล้ว นะครับ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า นบีเนี่ย มีชายคนหนึ่งพี่น้อง เล่าจากอบีซาอิดอัลคุดรี อันนะรอจุลันฮาจาระอิลารอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มีชายคนหนึ่ง อพยพไปหาท่านรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มินัลยามานีไปจากประเทศเยเมน ไปหานบีที่ซาอุดิอาระเบียนะนครมะดีนะห์เนี่ย ไปแล้วว่าไงครับ ฟะกอละนบีก็ถามชายคนนี้ว่า ฮัลละกะอะฮะดุนบินยามัน ถามชายที่มาหานบีว่า ท่านมีใครอยู่ที่บ้านหรือเปล่าหมายถึงท่านมีพ่อแม่อยู่ที่บ้านหรือเปล่า กอละอะบะวายะ ชายคนนี้ก็ตอบท่านนบีว่า ฉันมีทั้งพ่อและแม่เลยอยู่ที่บ้านเนี่ย กอละนบีก็ถามชายคนนี้ต่อว่า อาซีนาละกะ พ่อแม่ท่านเนี่ย อนุญาตให้ท่าน มานี่เหรอ นบีถาม นะครับ ถามว่าพ่อแม่ท่านเนี่ยอนุญาตให้ท่าน มาหาฉันหรือเปล่า ก็แหละ ชายที่มาหาท่านนบีตอบว่าละ ท่านทั้งสองเนี่ยไม่ได้อนุญาต ก็แหละนบีก็บอกกับชายคนนี้ว่า อิรญะอิลัยฮิมา ท่านจงกลับไปหาพ่อและแม่ของท่านเลยนะ ฟัสตะซินฮูมา แล้วก็ท่านจงไปขออนุญาตท่านทั้งสองด้วย ไอการที่ท่านอพยพมาเดินทางจากประเทศเยเมนมาหาฉันเนี่ย ซึ่งเป็นการจากบ้านมาไกลหลายวัน การที่เราออกไปนอนบ้านเพื่อนหรือไปที่อื่นโดยที่พ่อแม่ไม่อนุญาตเนี่ยนบีบอกให้กลับไปหาพ่อของท่าน ไปหาพ่อแม่ของท่าน ไปขออนุญาตท่านทั้งสองก่อน ฟาอินอาซีนาละกะ ฟะจาฮิด ถ้าหากว่าท่านทั้งสองอนุญาต ฟะจาฮิด ท่านก็ มาทำสงครามได้ แปลว่าชายคนนี้เนี่ยพี่น้อง ต้องการที่จะมา ร่วมทำสงครามกับท่านนบี เพราะรู้ว่าคนที่ตายในสมรภูมิรบเนี่ย โดยกับเนียดหรือจิตใจที่บริสุทธิ์จะได้เข้าสวรรค์ แต่ว่า อามันที่มาก็ที่ดีกว่าการที่ตายในสมรภูมิรบก็คือการทำดีต่อบิดามารดา นบีบอกว่าไปขออนุญาตท่านทั้งสองก่อนถ้าท่านทั้งสองอนุญาตให้กับท่านทำการญิฮาดได้เนี่ย ฟะจาฮิด ท่านก็จงออกไปต่อสู้ในสมรภูมิรบ วะอิลลา ถ้าหากว่าท่านทั้งสอง ไม่อนุญาตให้ท่านไปทำสงครามเนี่ย ฟะบิรเราะฮุมา ท่านจง ไปทำดีต่อท่านทั้งสองไปปฏิบัติ รับใช้ท่านทั้งสองซะ เพราะฉะนั้น การ ที่เราออกไปไหนมาไหนไม่ได้รับอนุญาตจากบิดามารดาเนี่ย เป็นสิ่งที่นบีไม่อนุญาต นะครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ย บางทีเนี่ย เราอาจจะเป็นวัยรุ่นนะ บางคนวัยรุ่นเนี่ย จะบอกพ่อแม่ตรงๆว่าไปไหนก็ไม่ได้เดี๋ยวพ่อแม่ไม่ให้ไป เลยต้องอะไรครับ เลยต้องโกหกงั้นไอการโกหกหะดีษเมื่อสักครู่นี้ข้างต้นเนี่ยนบีบอกว่าอาลาวะกอลุซูร แล้วก็ไอการคำพูดที่เป็นคำพูดที่โกหกก็เช่นเดียวกัน ถือว่า เป็นบาปใหญ่ เพราะฉะนั้น มันเป็นสิ่งที่มันพ่วงกันไป จำไว้เลยนะครับ คนที่ เป็นลูกหลานเนี่ย ถึงแม้ว่าเราจะอายุเยอะก็ตาม ถ้าเรามีสถานะเป็นลูกเนี่ย เราก็ต้องปฏิบัติรับใช้ บิดามารดาอย่าให้ท่านทั้งสองเนี่ยเสียน้ำตา อย่าให้ท่านทั้งสองเนี่ยต้องมาเสียใจ ต่อมาแล้วก็การที่ ให้ท่านทั้งสองเนี่ยไป อยู่ในสถานพยาบาล คำว่าอยู่ในสถานพยาบาลที่นี้หมายถึงว่าบ้านคนชราพี่น้อง ให้พ่อแม่ของเราเนี่ยไปอยู่บ้าน พักคนชรา แม่ของเราพ่อเราคนหนึ่งเนี่ย คนเดียวเลี้ยงไม่ได้เนี่ยก็ไม่รู้จะว่าแล้ว งั้น อย่าให้ท่านเนี่ย ไปอยู่ในการเลี้ยงดูคนอื่น เรามีสวรรค์เนี่ย เข้าใกล้ให้ได้ เอามาให้ได้ งั้น ไอ้สวรรค์เนี่ยไม่ได้มาด้วยกับเงินทองแต่ด้วยได้มาด้วยกับการ เหนื่อยในการทำอามัลอิบาดะห์ของเรา เพราะฉะนั้น ก็ อยากจะฝากบรรดาพี่น้องที่ เคารพทั้งหลายนะครับ ให้เราเนี่ยอย่าทำให้พ่อแม่ของเรานั้นเสียใจอย่าทำให้ท่านนั้นเสียน้ำตาเพราะเป็นบาปใหญ่ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ได้ บอกเราไว้อย่างชัดเจนและเป็นสิ่งที่ท่านเนี่ยได้เน้นได้ย้ำหนักหนา หลักๆเลยพี่น้อง เราอยู่กับบิดามารดาเนี่ยคำพูดของเราการกระทำของเราเนี่ย ต้องเป็นคำพูดที่ละเอียดอ่อนเป็นคำพูดที่ สวยงามเป็นคำพูดที่ดีอย่ายกเสียงนะครับอย่าขึ้นเสียงสูงกับบิดามารดา อย่าชักสีหน้า อย่าหน้าบึ้ง คิ้วขมวดใส่ท่านนะครับฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้นะครับวะบิลลาฮิตอฟิกอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ ดาวุดศิริเจริญ ผลิตรายการโดย สถานีวิทยุเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชี วิทยุเสียงอิสลาม